วันที่ 4 กันยายน วันเรือดำน้ำ และวันที่กองทัพเรือมีพิธีรับเรือดำน้ำจากบริษัทญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2480 บริษัทมิตซูบิชิโชยีไกชาจำกัดแห่งเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบริษัทคู่สัญญาการว่าจ้างต่อเรือดำน้ำจำนวน 4 ลำให้กับกองทัพเรือได้สร้างเรือดำน้ำสองลำแรกเสร็จสมบูรณ์ได้แก่เรือหลวงมัจฉานุและเรือหลวงวิรุณและได้ทำพิธีส่งมอบเรือดำน้ำทั้งสองลำให้แก่กองทัพเรือนับว่าเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพเรือ ภาพ พิธีรับเรือหลวงมัจฉานุและเรือหลวงวิรุณที่เมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2480 ภาพจากหนังสือ ที่ระลึกทหารเรือดำน้ำแห่งราชนาวีสยาม ในการศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่มิถุนายน 2479 ถึงพฤษภาคม 2481 ต่อมาวันที่ 25 พฤษภาคม 2481 บ